เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
รถครอบครัวเครื่องดีเซลจัดมาให้แล้วหนึ่งคันนะครับกับเจ้า ISUZU MU-7 นะครับหลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากครับวันนี้มีเข้ามาหนึ่งคันนะครับและตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับเครื่องยนต์ สามพัน ตัว Primo ถ้าใครชอบอยากได้วันนี้รีบมาจัดเลยนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า ISUZU MU-7 ปี สองพันสิบ ครับเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ Primo ขับเคลื่อนสองล้อนะครับย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลเลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเองครับราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้สมัยก่อนแพงมากประมาณล้านสองล้านสามครับเป็นมือสองวันนี้ผมขอขายเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับซื้อสดไม่เสียแวตนะครับซื้อผ่อนเนี่ยผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หกพัน บาทเองครับถ้าใครชอบอยากได้รีบมาจัดนะครับเพราะว่ารุ่นนี้แบบนี้มีเข้ามาไม่บ่อยครับด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโคมเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้เรียกว่าหน้าข้าวหลามตัดนะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมสามชั้นดีไซน์สวยมากนะครับด้านล่างสุดครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกสองจุดและคันนี้มีชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันเลยครับตัวนี้นะครับได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมแม็กขอบสิบหกเลยนะครับยางของโอตานิปี สองพันยี่สิบสอง ครับสเปคยางคันนี้ครับ สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ หนึ่งหก และคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าด้วยครับด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมเดิมจากโรงงานนะครับดีไซน์สวยมากนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นซูเปอร์ไทเทเนียมเพื่อนๆนะตัวนี้หายากมากนะครับและตรงกลางเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมกล้องมองหลังครบเลยนะครับใครมองหารถครอบครัวตัวนี้โฉมนี้น่าใช้มากครับด้านท้ายสุดนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะครับย้ำอีกครั้งว่าชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยครับชมห้องโดยสารตอนหลังครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นเบาะนั่งสามแถวตอนนะครับนั่งได้เจ็ดคนนะครับผมขอย้ำอีกครั้งว่าใกล้สิ้นปีแล้วนะครับใครมองหารถครอบครัวกลับบ้านไปเที่ยวนะครับ MU-7 คันนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่าสภาพสวยราคาไม่แพงและคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเองครับต่อมาดูเลยครับโครงสร้างด้านบนนะครับน็อตยึดฝาโปรงท้ายไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวเหล็กทับอยู่ครบหมดคันนี้ขอรับประกันอีกครั้งว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยนะเลขไมล์คันนี้นะครับน้อยมากเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power มาพร้อมกับแอร์แบ็กหนึ่งใบสภาพใหม่มากครับมาที่คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอ Kenwood เปลี่ยนใหม่มานะครับมีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องมองหลัง Navigator ครบเลยนะครับแอร์คันนี้นะครับผมเป็นแอร์ manual ครับเพื่อนๆใช้งานง่ายดีไซน์สวยนะครับส่วนเกียร์ครับแน่นอนว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับสบายดูแลง่ายครับ และตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะหนังแท้สีเบจนะครับขอย้ำอีกครั้งว่าภายในสวยมากใหม่มากครับลายไม้รอบคันเลยครับชมเบาะนั่งตอนหลังครับเพื่อนๆคันนี้นะครับเป็นเบาะนั่งสามแถวตอนนะครับออปชั่นเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับแอร์หลังคารอบคันจอทีวีนะครับย้ำอีกครั้งว่าภายในเนี่ยเป็นสีเบจรอบคันครับใครชอบรถครอบครัวแบบนี้รุ่นนี้รีบมาจัดเลยครับเม็ดอาร์ครอบคันนะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับรถไม่มีการชนหรือซ่อมแซมด้านนี้มานะครับดูที่ประตูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวรอยเหล็กพับครบหมดนะครับขอย้ำอีกครั้งว่าโครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานครับเม็ดอาร์คด้านขวานะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมาครับดูที่ประตูด้านหลังกันต่อนะครับขอย้ำอีกครั้งว่าโครงสร้างประตูทั้งสี่บานเดิมหมดนะครับรถไม่มีการชนพลิกคว่ำมานะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยครับภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับมีหน้าจอ Kenwood Navigator เกียร์ออโต้ลายไม้รอบคัน สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทราคานี้คุ้มมากครับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์ ITEQ วี จี เอส Turbo อัตราเร่งดีมากๆครับมาที่โครงสร้างรอบคันนะครับน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับแก้มด้านขวารอยสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับไหลยาวมาที่คานด้านหน้านะครับแผ่นเม็ดอาร์คแผ่นคานหน้าแผ่น คิว ซี อยู่ครบหมดรถคันนี้ไม่มีการชนหนักมานะครับเพราะว่าโครงสร้างเดิมหมดนะครับฝาโปรงคันนี้นะครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คแผ่นกันร้อนอยู่ครบหมด สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทราคานี้รีบซื้อเลยครับสรุปเลยนะครับผมกับเจ้า ISUZU MU-seven คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบ ครับเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ Primo ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลย้ำเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับเลขไมล์นะครับผมเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเองนะครับถือว่าน้อยมากนะครับและคันนี้บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะวันนี้มีเข้ามาหนึ่งคันถ้าใครชอบรีบจัดนะครับราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณล้านสองล้านสามแพงอยู่นะเป็นมือสองวันนี้ผมขอขายเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับซื้อสดไม่เสียแบตซื้อผ่อนเนี่ยผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หกพัน บาทเองครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเรารับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับและคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุดหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลครับถ้าใครชอบอยากได้รีบมาจัดนะครับใกล้สิ้นปีแล้วรถแบบนี้น่าใช้มากครับ